ชมที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่ 90 ตารางวานะคะ ตอนนี้แบบอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดิน 3 ไร่ 90 ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านอ้อเหนือหมู่ 14 ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างมากๆเลยนะคะ ประมาณ 128 เมตรบวกลบนะคะ เอ๊ะ คุณยายจะเดินไปไหนนะคะ คุณยายจะเดินไปไหนนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นที่ดินที่เราขายเนี่ยจะเป็นคุณยายนะ น่าจะมีบ้านอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วที่ดินแปลงนี้ก็คือจะติดถนนสาธารณประโยชน์ หินคลุกหน้ากว้างประมาณ 128 เมตรบวกลบนะคะ วิวธรรมชาติสวยมากๆเลย เป็นวิวต้นตาลนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นวิวต้นตาล แล้วมีโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนนะคะ ปัจจุบันเจ้าของนะคะ ให้เพื่อนบ้านนะคะ ปลูกข้าวทำนานะคะ แต่ตอนนี้ปีนี้ไม่ได้ทำนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้ไถเลย แล้วก็หญ้าขึ้นรกขึ้นมานิดนึงนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่ดินสวยๆ ปลูกบ้านสวนยามเกษียณ คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638412188 แอดไลน์ ID 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราได้ที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ เดี๋ยวแหม่มไปถามคุณยายก่อนว่า คุณยายจะเดินไปไหนนะคะ ยายเดินไปไหนเนี่ย บ้านยายอยู่ไหน อยู่นู่นเนี่ย อ๋อ ยายไม่ได้ยิน โอ้ย ยายแข็งแรงเนาะ ยายยังเดินได้ โอ้ย ยายไปไหน บ้านแกอยู่นู่นเหรอยาย อ๋อ แกเดินหนีเหรอ อุ้ย ทำไม เดี๋ยว แกเดินออกมาจากบ้านนะ ว้าย ไม่ได้ แล้วฝนตกก็อยากเดินมานะเนี่ย ไม่ใส่รองเท้าด้วย
ไม่รู้เรื่องนกตกไม่ตกแดดร้อนปัดปัดแกก็เดิน
โอ้ย ที่ว่าเขาว่าคนแก่หลงอะเนาะยาย ไม่ ฉันคิดว่าแกอยู่บ้านข้างใน กำลังจะถามแม่เพื่อนอยู่ ยาย
นู่นนะทาง ก็นู่นนะวัดอยู่ตรงนู้น
คุณยายหลงนะคะ คุณผู้ชม คุณยายอายุเยอะแล้วนะคะ คุณยายก็เลยหลงลืมนะคะ เนี่ยค่ะ แหม่มถามแล้วลูกก็เลยมาตามพอดี คนแก่นะคะ เราจะต้องคอยดูนะคะว่าถ้าหลงเนี่ยจะเดินออกมาจากบ้านเองนะคะ แบบนี้ก็น่าเป็นห่วงมากๆเลย คุณยายก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ เป็นคนในหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าอยากเดินออกมาเองนะคะ เนี่ยคุณยายน่ะ แหม่มก็คิดว่าบ้านยายอยู่ข้างใน แต่ลูกเขาเดินมาพอดี
ไปไป
ให้ยายกลับละ
อยู่บ้านนี่เย็นด้วย
<laughs> ยายหลง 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 โอ้ยฝนตก
ฝนตกแดดร้อนไม่รู้เรื่องเลย
ยายอายุเท่าไหร่แล้วพี่
91
91 เดี๋ยวเอ็งอายุมากเท่านี้เอ็งจะเป็นเหมือนยายหรือเปล่า <laughs>
ไม่อยาก อยู่ถึงนี่ดอก
<laughs> อยู่แล้วเครียดเนี่ย <chuckles> ยายยังเดินคล่องแล้วขนาดเดินไม่ได้ดียังขยันเดินอีก
แกกินได้
ฮะ
กินได้
เนี่ยอ๋อดีแล้วยาย ยายอย่าเดินเที่ยวหลาย
ไป เดี๋ยวพักกันเล็กนะไปนั่งบ้านเย็นๆป่ะไป
ฝนตกแล้วยายเข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวแหม่มไปวัดต่อนะคะคุณผู้ชม โอ้ยตอนนี้ฝนตก
ตัวไรถึงเหรอ
ยายเขาอายุ 91 ปีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวแหม่มถ่ายให้ดู ยาย 91 ปี นี่ <giggles> แหม่มเอาหมวกปิดโทรศัพท์นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะออกไป มันจะปั่นจักรยานเนี่ย ตอนนี้ปั่นจักรยาน นะคะ ก็ยังว่าอยู่ยายจะเดินไปบ้านใครวะ นี่ยายหลงอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่ามันจะไป หมู่บ้านละค่ะ คุณผู้ชมที่อยากได้ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โอ้ยปิดหัว ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ แอดไลน์ ID 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดและช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW.Realestate78 นะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมบอกว่า เอ๊ะทำไมแบบไม่ใส่หมวกนะคะ คุณผู้ชมคะ เราจะต้องป้องกันโทรศัพท์ค่ะ นี่นะคะ โทรศัพท์สำคัญนะคะ แบบต้องปิดโทรศัพท์ดีๆก่อน เอาหมวกปิดโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ที่เอาไว้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ไลฟ์สด ค่ะ ไปละ ปั่นจักรยานไปบ้านดีกว่า ตอนนี้เปียกฝนเย็นสบาย นะคะ ที่หมู่บ้านนี้แบบมีที่ดินขายเนื้อที่ 3 ไร่ 90 ตารางวานะคะคุณผู้ชม อยู่ใกล้กับวัดบ้านอ้อนะคะ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะคุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมซื้อยกแปลงไม่ไหว อ้าย <laughs> ถ้าคุณผู้ชมซื้อยกแปลงไม่ไหว คุณผู้ชมก็ ซื้อแบบคนละ1ไร่ก็ได้ขายไร่ละไร่ละตามที่แบบพิมพ์ไว้เลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝนตกแรงแล้วขอตัวก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ